แจ้งเตือนด่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไทยเป็นต้นไปตั้งแต่ค่ำคืนนี้ครับมรสุมกำลังแรงพื้นที่ต่อไปนี้เฝ้าระวังและจับตาปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมประจำช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเริ่มต้นกันจากช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ก็คือในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนนี้เป็นต้นไปใช่ครับช่วงตอนกลางดึกของคืนนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นแล้วนะครับและส่งผลทำให้บริเวณทางไม่ว่าจะเป็นทางทะเลอันดามันหรือทางอ่าวไทยนะครับก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองคลื่นลมค่อนข้างแรงและบริเวณทางประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณทางภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งและบริเวณทางภาคใต้ในบางพื้นที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นฝนตกชุกตกแช่และพื้นที่เสี่ยงที่มีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงค่ำคืนนี้ก็คือบริเวณทางภาคเหนือและอีสานทางตอนบนนะครับตามโซนบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับทางสุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็ทางเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูแถวทางขอนแก่นอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญศรีสะเกษและทางอุบลราชธานีในขณะที่พอเรากลับมาดูย้อนรอยเส้นทางของฝนนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำของวันนี้นะครับตามเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจากสัญญาณที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มทวีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเนี่ยเริ่มก่อตัวบริเวณทางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับตั้งแต่ช่วงสายๆเที่ยงๆที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมีการขยายตัวหนาแน่นขึ้นนะครับเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวและแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่าตกทุกภาคครับทุกภาคมีปริมาณของฝนหมดนะครับแล้วก็จะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นจนถึงช่วงค่ำนะครับดังตามภาพเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตจากหน้าจอนะครับดังตามภาพที่เรากำลังดูกันอยู่กับแอดมินนี้เลยนะครับพื้นที่ไหนที่เป็นสเกลสีเทานั่นหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ไม่มีปริมาณของฝนสำหรับพื้นที่ไหนที่มีสเกลตั้งแต่เป็นสีฟ้าฟ้าเขียวนะครับหรือว่าเหลืองหรือว่าส้มนั่นหมายถึงว่ามีปริมาณของกลุ่มเมฆดำๆเข้าไปปกคลุมนะครับมีพื้นที่ฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็ดูเอาเลยนะครับเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงสายๆเที่ยงๆนะครับจากนั้นพอในช่วงบ่ายๆก็เริ่มมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ จนถึงช่วงเย็นของวันนี้เลยนะครับมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่บางพื้นที่ปริมาณของฝนตกดีงามตกชุกตกแช่ตกหนักตกนานนะครับจากนั้นเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับจับตาตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนนี้จนถึงช่วงเช้ามืดและถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ใช่ครับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลสีฟ้าสีเขียวนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับให้ค่ามีปริมาณความควบแน่นของปริมาณความชื้นหรือก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทวีกำลังรุนแรงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่งผลทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีปริมาณของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับรวมถึงบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็เน้นบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจากนั้นเรามาดูทางบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับแอดมินขออนุญาตทำการเล่นโมเดลต่อเนื่องในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำใช่ครับเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็คือว่าที่ของพายุไซโคลนนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องฟังกันไม่ผิดครับก็จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทวีกำลังแรงขึ้นต่อเนื่องนะครับฉะนั้นในช่วงนี้พื้นที่ไหนที่มีปริมาณของฝนตกซ้ำซากไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ในช่วงนี้จะมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องตกได้ตกดีตกทุกวันเลยนะครับก็เนื่องมาจากว่าจะเริ่มมีการแปรปรวนแล้วก็ของสภาพอากาศนั่นเองนะครับก็คือกระแสของลมเริ่มมีการเปลี่ยนเป็นกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้และสัญญาณจะทวีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องเนื่องมาจากนี่แหละครับเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ที่เป็นว่าที่ของพายุไซโคลนนั่นเองนะครับที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวสภาพอากาศในช่วงนี้ครับและจับตานะครับตั้งแต่ช่วงประมาณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเนื่องมาจากว่าในบริเวณทาง มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางด้านตะวันออกเฉียงใต้เล็กน้อยของทางประเทศฟิลิปปินส์ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดการณ์ว่าน่าจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับจะเป็นพายุ depression หรือว่าพายุไซโคลนยังไม่ค่อยแน่ชัดนะครับยังคงต้องติดตามนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราต้องจับตานะครับในช่วงประมาณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คพยากรณ์อากาศรายภาคในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสภาพอากาศบริเวณทางภาคเหนือในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยและพิษณุโลกครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ใช่ครับพ่อแม่พี่น้องทางอีสานฟังกันไม่ผิดครับ วันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ และเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่เน้นๆเลยก็คือทางจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้มาด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในช่วงค่ำคืนของวันนี้ครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ ใช่ครับร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ และก็เสี่ยงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ครับและมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ทางสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ และฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองในช่วงค่ำคืนนี้ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ กับจะมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบดูค่าปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนนะครับ ในช่วงของวันพรุ่งนี้ก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ หากว่าท่านไหนฟังแล้วเห็นและมีประโยชน์นะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดหากว่าท่านไหนกดกันแล้วก็ขอบพระคุณมากครับเชิญไปติดตามรับชมและรับฟังกันต่อเนื่องครับ
จากนั้นเรามาตรวจสอบนะครับปักหมุดตรวจสอบดูค่าปริมาณความชื้นของกลุ่มฝนนะครับที่จะเริ่มมีการก่อตัวและคาดการณ์จะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา ห้านาฬิกาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะชาวสวนยางนะครับเตรียมตัวรับมือนะครับในช่วงค่ำคืนช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับจะมีปริมาณความชื้นค่อนข้างหนาแน่นนะครับบริเวณทาง ภาคเหนือนะครับบริเวณทางภาคกลางตอนบนนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกหนักปานกลางตั้งแต่แถวบริเวณมุกดาหารนะครับกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็ตามโซนยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดนะครับบุรีรัมย์นะครับทางบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ทางตอนบนนะครับแล้วก็ทางสุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็ทางอุบลราชธานีนะครับคาดการณ์ค่าปริมาณความชื้นสูงสุดจะอยู่ที่กันทรลักษณ์นะครับ สิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรทางศรีสะเกษ สิบสามจุดห้า นะครับทางอุบล เก้าจุดหก แล้วก็ทางยโสธร สิบเอ็ดจุดเก้า ศิลาราช เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรอำนาจเจริญ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็ดูเอาเลยนะครับดังตามภาพนี้เลยนะครับตามโซนแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางตอนบนจะเป็นค่าปริมาณความชื้นเล็กน้อยนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับจากนั้นมาดูทางภาคเหนือนะครับก็มีพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกหนักปานกลางเช่นเดียวกันนะครับแถวบริเวณทางเชียงรายนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหก มิลลิเมตรแล้วก็ทางจังหวัดแพร่นะครับแถวอ่าลำปางนะครับลำพูนเล็กน้อยแถวทางอมก๋อยบริเวณทางเชียงใหม่เล็กน้อยนะครับทางอุตรดิตถ์แล้วก็ทางสุโขทัยนะครับสุโขทัยทางตอนบนนะครับแล้วก็บริเวณจังหวัดแพร่นะครับจังหวัดพะเยานะครับก็มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ปานกลางนะครับทางพิษณุโลกนะครับแล้วก็ทางลมสักเพชรบูรณ์นะครับแถวทางวิเชียรบุรีนะครับ สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตรบริเวณทางภาคกลางครับตามโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับอย่างเช่นทางสมุทรสาครนะครับสมุทรปราการกรุงเทพนะครับแถวปากเกร็ดนนทบุรีรังสิตนะครับ แล้วก็บริเวณทางบางปะอินก็เล็กน้อยนะครับทางพระนครศรีอยุธยาครับทางภาคตะวันออกทางตอนบนครับแถวนครนายกนะครับ หกจุดหก มิลลิเมตรปราจีนครับ หก มิลลิเมตรแล้วก็ทางหนองไห้ เจ็ดจุดเก้า นะครับพนมสารคาม สี่จุดสี่ ฉะเชิงเทรา เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรครับ นอกนั้นก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับทางชลบุรีพนัสนิคมแหลมฉบังศรีราชาพัทยาสัตหีบระยอง ห้าจุดเจ็ด นะครับปลวกแดงเล็กน้อยแล้วก็ทางชุมแสงเล็กน้อยแกลงอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับแล้วก็จันทบุรี เจ็ดจุดห้า บริเวณจังหวัดตราดตามแนวชายฝั่ง เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรครับ มาดูบริเวณทางภาคใต้นะครับแถวทางประจวบเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับแถวบริเวณทางจังหวัดระนองเล็กน้อยนะครับทางคุระบุรีนะครับตะกั่วป่าพังงานะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับใน พื้นที่ตามแนวชายฝั่งของทะเลอันดามันนะครับ แปดจุดหก มิลลิเมตรนะครับแล้วก็บริเวณทางภูเก็ตก็มีในบางพื้นที่นะครับทางกระบี่เล็กน้อยแล้วก็ทางจังหวัดตรังจังหวัดสตูลนะครับต่อไป จากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูต่อนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ประมาณช่วงเช้าๆสายๆนะครับก็จะมีเส้นไอโซบาร์ที่ตั้งแต่ หนึ่งพันสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันสิบสี่ นะครับปกคลุมอยู่ทางจีนตอนใต้นะครับส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางจีนตอนใต้นะครับก็จะทำให้ยังคงมีฝนตกชุกตกแช่อยู่ทางบริเวณทางประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องอีสานทางด้านฝั่งตะวันออกครับที่ติดกับพี่น้องลาวนะครับแถวบริเวณทางท่าแขกนะครับตั้งแต่แถวทางบึงกาฬครับทางอุดรก็เล็กน้อยนะครับแล้วก็บริเวณทางสกลนครนครพนมแถวมุกดาหารนะครับแถวโพชัยนะครับแล้วก็บริเวณทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สี่จุดแปด มิลลิเมตรทางอำนาจเจริญยโสธรนะครับแถวทางอุบลศรีสะเกษนะครับแล้วก็เดชอุดม เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรในขณะที่ทางโคราชครับ สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตรแล้วก็ทางคอนบุรีอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนนดินแดงนะครับ สี่ มิลลิเมตรแล้วก็ทางนางรอง สี่จุดห้า บุรีรัมย์ สี่จุดหนึ่ง นะครับพยัคฆภูมิพิสัย สี่ มิลลิเมตรนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกพรุ่งนี้จะเน้นตามแนวชายฝั่งตั้งแต่อ่าฉะเชิงเทราลงไปนะครับฉะเชิงเทราแถวสมุทรปราการนะครับก็เล็กน้อยฉะเชิงเทราพนัสนิคมชลบุรีนะครับศรีราชาแหลมฉบัง หก มิลลิเมตรพัทยา ห้าจุดห้า นะครับสัตหีบ เก้า มิลลิเมตรทางระยอง เก้าจุดหนึ่ง นะครับปลวกแดง หกจุดเจ็ด ทางหนองใหญ่ สองจุดแปด ชุมแสง สามจุดสอง แกลง เจ็ด นะครับแล้วก็ทางจันทบุรี สิบเอ็ดจุดสี่ ขลุง สิบจุดสาม แล้วก็จังหวัดตราด เก้าจุดหก มิลลิเมตร บริเวณทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ช่วงสายๆของวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นก็จะเริ่มมีกลุ่มเมฆดำเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่ปริมาณความชื้นค่อนข้างมากนะครับก็จะไหลผ่านนะครับทำให้มีฝนตกลักษณะกระจายตัวตั้งแต่ทางประจวบนะครับลงมาลงมาถึงบริเวณทางจังหวัดสตูลนะครับของทางภาคใต้ด้านตะวันตกนะครับพรุ่งนี้ก็ในช่วงสายๆก็จะเริ่มบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกก่อนนะครับจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยๆขยายตัวนะครับในช่วงเที่ยงๆถึงช่วงบ่ายๆก็จะมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากปริมาณของความร้อนเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยอีกทีหนึ่งนะครับในขณะที่ปริมาณความชื้นหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำๆปริมาณของฝนดีงามก็จะเกิดขึ้นทั่วภาคใต้นะครับจะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวนะครับแล้วก็จะเน้นๆก็คือบริเวณทางภาคเหนือนะครับฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับอย่างเช่นทางอ่าอุทัยธานีนะครับทางกาญจนบุรีราชบุรีนะครับทางอ่านครปฐมหรือว่าทางสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับก็จะมีปริมาณของฝนตกดีงามเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการกระจายตัวของฝนดีอีกทีหนึ่งก็คือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะเป็นฝนตกหนักลักษณะกระจายตัวแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทางทะเลอันดามันแล้วก็พาดผ่านทางภาคใต้เข้ามาปกคลุมนะครับเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากทางอ่าวไทยก็จะส่งผลทำให้บริเวณทางภาคตะวันออกกับทางภาคอีสานจะได้รับอานิสงส์ทางจุดนี้ไปด้วยนะครับจึงทำให้มีปริมาณของฝนตกดีงามเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดช่วงนะครับเอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ